เลือกพี่ผ้ากุ้งค่ะ
เฮ้ยเอาตัวหัวฟูเลยเหรอ
อ่า
ฝ่ายนี้นะครับฝ่าย
น้อง
ผมขอเลือกเองได้ไหม
ได้เขาเลือก
ขอเลือกเองได้ไหม
ได้
ผมขอเลือกคนที่สูสีกับผมเท่านั้นเลย
ใครคะ
ซานิ
ว่าอะไรเดียวว่าเดียว
เลือกใครก็ได้ผมว่าใครก็ได้ทั้งนั้นแหละ
ก็ได้
หัวหน้าเลือกมาเลย
มิวสิคค่ะ
มิวสิค สองคนนี้จะเป็นคู่แรกครับเดี๋ยวเจอกันก่อนเลยนะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาว่าหัวแบนเลยโอ้โหไม่ได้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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
จัดดีจัดจัดดี
เฮ้ย
โอเคดีจัดดีเออ
เดี๋ยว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 
ดูไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พระกุ้งดูไม่ได้เลยแก
เออหัวผมมันไม่ใช่สวนสนุกของทุกคนนะครับผม
แต่เหมือนเอากระมังข้าวหมาวางบนสนามหญ้า
ขึ้นมาประจำที่นะครับ เอานะครับถ้าพร้อมแล้วคู่ที่หนึ่งนะครับหนึ่งสองสาม
เฮ้ย เอาเลย
ไม่ต้องมาไม่ต้องไม่ต้องเอาออกเอาออกเอาออก
ข้างหน้าเดินเข้าไปข้างหน้าเออเดินไปอีกเออเออ
ได้อีกหน่อย
ไป
ได้อีก
ไปไปโดยอยู่หลังไปตีไปเออ
อยู่ไหนอะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง แพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้ว
เปิดผ้า
เฮ้ยพอพอพอ เอาเน่เอาเน่เอาเน่
ไอ้นี่หลบ
คู่แรกนะครับทีม Ono Show นะ